ชาวไทลื้อ หรือบางครั้งเรียกว่าลื้อ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มชาติพันธุ์ไท-กะได มีวัฒนธรรมและภาษาใกล้เคียงกับกลุ่มไทยอื่นๆ เช่นไทยใหญ่ไทยดำและไทยขาว ชาวไทลื้อ มีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ในแคว้นสิบสองปันนา ทางตอนใต้ของมณฑลยูนนานประเทศจีน นอกจากนี้ยังพบชาวไทลื้อในลาว เมียนมา และประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ เช่นจังหวัดเชียงรายพะเยาเชียงใหม่และน่าน ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในจีน เช่นสงครามและการปฏิวัติ ทำให้ชาวไทลื้อจำนวนมาก อพยพเข้าสู่ไทยลาวและเมียนมา ชาวไทลื้อ มีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรโบราณในภูมิภาคนี้ เช่นอาณาจักรล้านนา ในยุคอาณาจักรล้านนา พุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ชาวไทลื้อได้อพยพเข้ามาในพื้นที่ล้านนา และมีบทบาทสำคัญ ในการพัฒนาเศรษฐกิจและวัฒนธรรม อาณาจักรน่าน ชาวไทลื้อมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอาณาจักรน่าน โดยเฉพาะในด้านการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและภาษา ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ชาวไทลื้อพูดภาษาไทลื้อ ซึ่งอยู่ในตระกูลภาษาไท-กะได มีความใกล้เคียงกับภาษาล้านนาภาษาไทยใหญ่ และภาษาไทยกลาง การแต่งกายของชาวไทลื้อ มีเอกลักษณ์ โดยเฉพาะการใช้ผ้าทอมือ ที่มีลวดลายซับซ้อน ชาวไทลื้อ มีประเพณีที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา เช่นประเพณีปีใหม่ไทลื้อตรงกับสงกรานต์ และการบวชลูกแก้ว ในประเทศไทย ชาวไทลื้อมีชุมชนใหญ่ในจังหวัดน่าน เช่นที่อำเภอปัวและเชียงกลาง ซึ่งยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ได้อย่างดี เช่นการทอผ้า เช่นผ้าซิ่นตีนจก การทำอาหารพื้นถิ่น เช่นข้าวกั้นจิ้น ข้าวคลุกเลือดหมู ปัจจุบันชาวไทลื้อ ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของตนไว้ แม้จะมีความเปลี่ยนแปลง จากการรับวัฒนธรรมภายนอก การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน เช่นบ้านไทลื้อในจังหวัดน่านและเชียงราย ช่วยให้วัฒนธรรมไทลื้อ ได้รับการเผยแพร่และรักษาไว้ได้ในระยะยาว
The Tai Lue language.
กามไต้ลือ
Numbers.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
วันปีด วันเจียง วันกาน วันพุธ วันพัด วันศุกร์ วันเสาร์